ครับสวัสดีท่านผู้ชม ทุกท่านที่ท่านเข้ามาติดตามรับชมครับผม วันนี้ทำงานยากมากครับผมเพราะว่ามันเป็น ขุดตอยูคาที่เป็นดินดูนครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะ กดให้ดูครับผมเนี่ยครับผมเนี่ย จำมิดครับพี่น้องเป็นดินดูนครับเนี่ย โยกไปเนี่ยมันเป็นน้ำเลยครับเนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับผมเนี่ย ดูครับเนี่ยเป็นดินดูนครับเนี่ย โยกไปโยกมานี่เป็นน้ำเลยครับ รถเกือบติดหลายครั้งแล้วครับผม ทีแรกผม ขอ อาศัยที่ว่าผม ทางบ้านเขาก็ว่ามีประสบการณ์หลายจังหน่อย ถ้าเป็นมือใหม่นี่ผมรับรองเลยว่าแปลงนี้ไม่กล้ามาลงครับผมเนี่ยครับผม ทำยากครับผมมันเป็นดินดุน ทั้งแปลงครับผมเนื้อที่10 กว่าไร่ครับผม หน้าฝน ไม่หมูครับผม <laughs> ทีแรกนึกว่าจะเป็นงานหมูหน้าฝนแต่มันไม่ใช่ครับผมเพราะว่ามันเป็นดินดูนครับผม ดินดูนทั้งแปลง เข้า ที่อย่างนี้ห่างจากทางลูกรังก็ประมาณสักเกือบ1 กิโลครับผมต้องเดินเข้ามา ทั้งเดินเข้ามาทั้งเสียงครับผมกดดินเดินมาเรื่อยๆแต่เราเดินเร็วมันก็ พอเดินได้แต่ถ้าเราเดินช้าโอกาสที่รถเราจะติดหล่มนี่เยอะ ทำยากครับผมตอมีแต่ตอใหญ่ๆครับ บ้านเราเอิ้นว่าตอโคตรไงตอรุ่นสมัยปู่ย่าบ่ละตอ รุ่นบัก20 กว่าปีได้บ่เนี่ยยูคาครับยูคาแปลงนี้เจ้าของที่ว่าจะ ปลูกอ้อยครับผม ห่างจากภูเขาก็ประมาณสัก โลกว่าๆครับผม ทำยาก ไม่เท่าไหร่ครับผม <coughs> ที่ปัญหาเกินเสี่ยงที่มันจะหล่มครับ การติดลมอยู่นี่นะงานเขาแล้วครับ อยู่คนเดียว <laughs> ไม่มีใครกล้าเข้ามาช่วยแน่นอนครับพี่น้อง สาธิตดูอีกครั้งนะเนี่ยกดปื๊ดมิดจัดพี่น้อง ลงไป มีแต่เป็นทรายดูนครับผมยิ่งโยกยิ่งออกน้ำเวลาเราดึงตอใหญ่ๆนี่